งานนี้มีเฮนะคะทุกคนเตรียมเอวเตรียมสะโพกบั้นท้ายเอาไว้ให้พร้อมค่ะเพราะเราน่าจะได้สะบัดไปพร้อมกับลา Lisa นะคะรวมไปถึงสะโพกดินระเบิดของคุณแม่เมแกนด้วยค่ะเพราะว่าทาง JTBC ค่ะก็เป็นสื่อยักษ์เนาะเขาก็ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าเพลงนะคะของ Lisa ค่ะที่ร่วมงาน collab นะคะกับศิลปินแบบว่าซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งหมดเป็น4คนนะเขาเรียกกันว่าจตุรเทพเนี่ยนะคะ มีการถ่ายทำ MV ค่ะเขายืนยันอย่างนั้นนะแล้วก็บอกว่าถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วซะด้วยนะคะโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยค่ะมันจะต้องออกมาปังแน่ๆเลยเขาก็บอกว่าจริงๆ MV เนี่ยถ่ายทำเสร็จกันไปนานแล้วด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมทค่ะแต่แฟนๆก็ลือกันว่า Lisa มาปารีสเพื่อถ่ายทำหรือเปล่าเขาก็บอกว่าจริงๆไม่ใช่อย่างที่บอกไปถ่ายทำเสร็จไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะทุกคนดูภาพนี้ให้ดีนะคะเรียกว่า Lisa ค่ะพาเมืองไทยไป Gointer อยู่แล้วนะคะเป็นการสร้างภาพลักษณ์แล้วก็ชื่อเสียงในด้านบวกอีกแล้วค่ะซึ่งแบบมันดีมากๆเลยนะคะเพราะอย่างที่เห็นค่ะโอซูน่าเขาก็โพสต์นะคะช่วยโปรโมทอีกแรงหนึ่งแต่เห็นไหมคะว่าเขาติดธงประเทศไทยให้ด้วยค่ะถามว่าถ้าทุกคนมองแค่ว่าน้องเป็นศิลปินเคป๊อปติดแค่ธงเกาหลีก็ได้แต่เขาเรียกว่ายังไงดีอะละเอียดอ่อนนะแล้วก็ให้เกียรติน้องด้วยนะคะติดธงประเทศไทยให้ด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะที่เห็นธงบ้านเราเนี่ยไปอยู่รวมตรงนั้นค่ะเรียกว่าแบบ อินเตอร์สุดๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าผลงานนี้กำลังจะเป็นผลงานระดับโลกด้วยเพราะฉะนั้นค่ะ Lisa ก็นำพาชื่อเสียงมาให้ประเทศอีกแล้วนะคะ และก็นี่แหละจ้ะอย่างที่เห็นนะคะเพลงเขากำหนดจะปล่อยค่ะเขามี tag information นะคะบอกว่าจะปล่อย 22 ตุลาคมนี้ค่ะก็ตรงกับวันศุกร์หน้านั่นเองนะคะขยับไปอีกนิดอีกหน่อยค่ะรับรองมันสุดเหวี่ยงอย่างแน่นอนนะคะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะอันนี้ก็เป็น4ซุปตานะคะซึ่งยึดไว้ทุกทวีปแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาเอเชียนะคะแล้วก็ลาตินด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่างานนี้ดักไว้หมดทุกทางจริงๆค่ะไม่ว่าใครนะคะก็ไม่หลุดพ้นแน่นอนนะสำหรับ Sexy Girl นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกคนก็ตื่นเต้นนะคะตอนนี้ทั้ง4ก็ช่วยกันโพสต์กันใหญ่นะคะแฟนๆก็โอ้ยแต่ละคนเขามีฐานแฟนคลับเยอะอยู่แล้วนะแล้วต้องบอกเลยว่าในส่วนของโอซูน่านี่ดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ามีการมาร้องเพลงสดนะในส่วนของ part ตัวเองให้ได้ฟังนะแหมช่วงนี้มาร้องถี่ๆเลยเป็นการโปรโมทนะคะซึ่งก็มาร้องเสียงสดกันแบบนี้โชว์พลังแบบนี้ก็ยังเพราะเลยนี่ถ้าเกิดว่ารวมแนวดนตรีของดีเจงูเข้ามาอีกเนี่ยรับรองต้องมันแน่ๆแต่จากการที่แอดฟังนะคะก็ดูเป็นเพลงที่แบบว่าโยกได้นะ สับๆนะคะไม่ได้ถึงกับแบบว่า โยกหัวหลุดขนาดนั้นเรียกได้ว่าฟังเพลินละค่ะ ซึ่งเนี่ยนะคะเขาก็ให้เกียรติตัวศิลปินด้วยมีการทำธงชาติเปรียบเทียบกันแบบนี้นะคะช่วงโปรโมทเพลงก็ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยแล้วดูสิธงชาติไทยของเราก็ไปตั้งงานอยู่ตรงน้อง Lisa ด้วยนะคะมันเป็นความสำเร็จที่โอ้โหต้องบอกว่ากี่สิบปีล่ะถึงจะเกิดขึ้นได้สักครั้งหนึ่งนะคะหลังหลุดจากรุ่นน้องไปเนี่ยก็ยังนึกภาพไม่ออกค่ะว่าใครจะสานต่อตรงนี้ได้นะคะ เอาเป็นว่าวันศุกร์หน้าค่ะรอโยกหัวได้เลยนะคะแล้วก็รอดูลีลาท่าเต้นของลูกสาวนะคะซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็คงจะได้เห็นการโปรโมทออกมารัวๆอีกไม่ว่าจะเป็น คลิป practice หรือเปล่าจะมีไหมนะคะหรือว่าน้องเองก็ต้องออกมาโปรโมทหรือว่าจะมีการไปคุยไป talk ออกรายการร่วมกันหรือเปล่านะคะหรือว่าจะเป็นทางออนไลน์อะไรยังไงโอ้แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะซึ่งปกติคำนบของดีเจงูเขาก็จะมีการ World Tour ด้วยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้ารวมทั้ง4คนแล้วไป World Tour ด้วยกันเนี่ยน่าจะยากหน่อยเพราะแต่ละคนก็ตารางงานแน่นเอียดเลยทีเดียวนะคะเอานะแต่ขอให้ได้ขึ้นเวทีร่วมกันสักครั้งหนึ่งก็พอนะมันคงจะฟินนอนตายตาหลับกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นศุกร์หน้าเรามีนัดสำคัญนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะรับรองว่าฐานพลังทั้ง4ซุปตาเนี่ยนะคะทำให้โลกโซเชียลระเบิดอย่างแน่นอนกับเพลง Sexy Girl นี้นะคะแค่ออกมาโปรโมทนี่ก็ยังตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้นนะคะอ่ะวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังถึงความภูมิใจค่ะที่ Lisa นำนะเมืองไทยนะไปสู่ภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็สร้างชื่อเสียงอีกแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงเพลงที่จะปล่อยศุกร์หน้า 22 ตุลาคมเขาบอกกันว่าเป็นวันฤกษ์ดีมีชัยนะจ๊ะอ่ะทุกคนอยู่กับ Apinews นะคะยังไงฝาก Subscribe ด้วยสวัสดีค่ะ